ทะเลทรายแห่งนี้ไม่มีความหมาย เหตุผลที่ไม่มีความหมายคือเราตายในเมืองนี้บ่อยบ่อยยังไงล่ะ เฮ้ย ตายบ่อยเหลือเกิน ตายบ่อยซะเป็นความทรงจำเลย ตายมาสามรอบแล้ว ตายครั้งสุดท้ายคือได้ดาบ แต่เรามีปืนสายฟ้าไง อาจารย์ไม่ทราบไหม ถ้าไม่ตาย สกิบิดี้ดอมดอมดอมเยสเพิว เออ ได้ 2 ปีแล้ว มันจะสมองเลย ทุกอย่างจะเป็นความดีของเราตลอดไป แผ่นเขียว เอ้า หยิบไม่ได้ลืม เอาสังกะสีมาด้วยนี่หว่า สังกะสี สังกะสี หนึ่งในชิ้นส่วนที่จะทำให้เรานั้นสามารถรับดาบหยกได้ แต่ครั้งนี้เรามาพร้อมปืนสายฟ้าไม่ได้เหมือนครั้งอื่นไง มาตัวเปล่าแล้วก็มีปืนลูกซองแล้วก็สไนอะไรมากมาย เราไม่ได้เหมือนครั้งอื่นยังไงล่ะ ครั้งนี้นะเรามาพร้อมของครบมือพร้อมที่จะลุยเมืองสเตอร์ลิงทาวน์แล้วล่ะ แต่มันเป็นจุดจบของเราตลอดเลย จุดจบที่ไม่ค่อยสมเกียรติเท่าไหร่ รวบรวมแผ่นศิลาจารึกให้ได้ครบสี่ชิ้น แล้วจึงจะสามารถเปิดทางได้ ตูม ชิกกระดูด ปิ้ง ตาย เอาของไม่จำเป็นออกไปก่อน เช่นไอ้นี่ เดี๋ยวสิตายให้เบิ่ง มาอีก บร กระจุย หมดยังวะเนี่ย ฮะ อะไรวะ ตุ่ม ฮะ ไอ้ตุ่ม ตุ่ม เฮ้ย นี่มันจุดจบแล้วนี่หว่า เหี้ย เฮ้ย เอ้ย เราไม่ได้โปรเหมือนคนอื่นซะด้วย เออ รู้ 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 กลับมาเล่น เออ รู้หมดนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น ปืนแถม ปืนสำรอง มีปืนสำรอง ตึงจริงๆ หอมดอกผักกะแยง อะไรวะ ไม่หอมเลยแหละ ตูด พวกนี้ ระวังนะ ไม่ใช่ย่อย ไม่ใช่เล่นเลย พวกนี้ไม่ใช่ย่อย ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย กระสุนก็ใกล้จะหมดแล้ว มีอะไรเหลือไหม ทางนั้นเคลียร์หมดแล้ว ทางนี้ล่ะ เคลียร์อีกทีไหม จำได้ว่าทางนี้มันจะมีอะไรมาเกิดดักหน้าเราเอาไว้อยู่ เออ ตรงนี้แหละมั้ง อย่าเด้อ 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 เออ ไม่มี ลืม แผ่นหยก เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ลืม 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 หาตามนี้ ต้องไปเอาระเบิดมาจุดเพื่อทำการปลดล็อกตรงนี้ หน้ากากนั้นใครได้หยิบออกมา มันจะเล่นเขาทันทีกันเลย แต่ข้อดีต้องเอาศพมาด้วย <laughs> ศพเหรอ ได้สิ ไปเอามา อ๋อ ได้ที่แล้ว มา แกนี่แหละ มานี่ เราจะไม่แพ้อีกต่อไป เมื่อนายมาอยู่ในกำมือของเรา ไว้ตรงนี้แหละ มนุษย์หมาป่วย อีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ตามห้องมันนั่นเอง ก็อยู่ตามนั้นนั่นแหละ ไอ้บ้านี่ ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ ใช่ เขาเปลี่ยนโปรไฟล์ เพื่อนเปลี่ยนโปรไฟล์ อือฮึ สังกะสีเอามาทำอะไร เอามาโปะ <laughs> แหล่งรวมฟาร์มชั้นดี เออ รวยเลย ไม่มีผ้าพันแผล ลืมซื้อมาด้วย ไม่เป็นไร พร้อมจะถึงจุดจบหรือยัง ยังไม่พร้อมใช่ไหม งั้นฉันจะบอกถึงจุดจบของนายให้ฟังละกัน จัดการเลย จัดการเลย โรโบเมก เราไม่แพ้อีกต่อไป แล้วมันวิ่งไปไหนวะน่ะ แล้วมันวิ่งไปไหนวะน่ะ อ้าว ได้ตามหาหน้ากากอีกแล้ว อ๋อ หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วมันวิ่งไปไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า อย่าบอกนะ หน้ากากโดนสายฟ้าช็อตไปแล้วหายอะ โอ้โห ได้ของมาครบแล้วก็แค่นี้แหละ